เช่าถังออกซิเจนใหญ่เริ่มเทิมมาตั้งเนี่ยข้างๆนี่
ค่ะ
ใส่แกก็นอนเวลาแกหายใจไม่ออก
ต้องเอาเครื่องช่วยหายใจตลอดทำอะไรนิดหน่อยก็ ต้องวิ่ง
โอ้โหก็ถือว่าเป็นเคสที่หนักของคุณหมอเหมือน
ครับ
จ้าจ้า
กันนะเพราะว่ากลับถึงบ้านแล้วก็ต้องมีค่ะ
ก็เลยมาเห็นตัวยาเนี่ยสั่งทันทีเลย
อืม
คุณหมอเขาก็ดูว่าจะ ให้ออกซิเจนตลอดชีพ
จนกระทั่งมาเจอตัวบาลานซ์ยูคอ
จนมาถึงเจอตัวนี้จ้ะ
ครับ
ทราบมาจากไหนนะคะคุณแม่คะ
ก็หลานเป็นคน
มีหลานเขา อยู่พัทยาเพราะเขาเห็นเขาเลย
โทรมาบอก
อืม
อาการว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
ทานยาตัวนี้ดีไหม ไปปรึกษาหลานหลานก็
ค่ะ
มาก็ ปรึกษาตัวยานี้ว่าผมก็เลย แพงหน่อยก็ไม่เป็นไรซื้อเอา
สั่งเลยลองดู
ราคาแพงไม่สนและ
ครับ
จ้ะ
แลกกับชีวิตเราว่ามันจะ
แลกกับชีวิต
ครับ
ดีขึ้นมาเป็นยังไงบ้างคะกระปุกแรก
จ้ะพ่อ
กระปุกแรกรู้สึกว่า เจ็บหน้าอกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณสัก3 วันแต่ว่าหายใจปกติ
ก็คือค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณ
ครับ